สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยจะมาร้องเพลงตะกอนความคิดถึงของโกไข่กับนายสนเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เสียงลมละเมอก็เหมือนเสียงเธอพูดจา ดวงดาวบนฟ้าก็เหมือนดวงตาของเธอ ได้กลิ่นดอกไม้ก็เหมือนน้ำหอมที่เธอชอบใช้เสมอ ยังพร่ำยังเพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่เคยรู้หรอก ไม่กล้าจะบอกว่ารักเธอมากแค่ไหน ในเมื่อเธอกับฉัน ต่างกันมากมาย ไม่มีอะไรที่ฉันคู่ควรกับเธอ แต่ความคิดถึงมันตกตะกอนในหัวใจ ไม่ว่านานยังไงก็ยังคิดถึงเธอ ยังรักยังรอเธอ แม้เธอคือความว่างเปล่า ถ้าความคิดถึงมันเป็นก้อนกรวดของมากมาย เอามากองกันไว้คงกลายเป็นภูเขา มันคงและยืนยาว เป็นพยานว่าใครเขา เฝ้ารักเธอ เห็นคนสองคน จับมือเดินจูงมือกัน ก็เพลอนึกว่าฉันควงแขนเธอเดินเสมอ เห็นผัดลูกต่อที่เธอชอบกิน อยากซื้อเอาไปฝากเธอ แต่ก็รู้ว่าเธอคงไม่สนใจ ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่เคยรู้หรอก ไม่กล้าจะบอกว่ารักเธอมากแค่ไหน ในเมื่อเธอกับฉัน ต่างกันมากมาย ไม่มีอะไรที่ฉันคู่ควรกับเธอ แต่ความคิดถึงมันตกตะกอนในหัวใจ ไม่ว่านานยังไงก็ยังคิดถึงเธอ ยังรักยังรอเธอ แม้เธอคือความว่างเปล่า ถ้าความคิดถึงมันเป็นก้อนกรวดของมากมาย เอามากองกันไว้คงกลายเป็นภูเขา มันคงเลยยืนยาว เป็นพยานว่าใครเขา เฝ้ารักเธอ ความคิดถึงมันตกตะกอนในหัวใจ ไม่ว่านานยังไงก็ยังคิดถึงเธอ ยังรักยังรอเธอ แม้เธอคือความว่างเปล่า ถ้าความคิดถึงมันเป็นก้อนกรวดของมากมาย เอามากองกันไว้คงกลายเป็นภูเขา มันคงและยืนยาว เป็นพยานว่าใครเขา เฝ้ารักเธอ เป็นพยานว่าใครเขา เฝ้ารักเธอ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย